รู้หรือไม่ว่าการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกนั้นมีประโยชน์มากมาย นอกจากจะช่วยเผาผลาญไขมัน กระชับสัดส่วนแล้ว มันยังช่วยอะไรเราอีกบ้าง วันนี้จะขอยกตัวอย่างคร่าวๆ เกี่ยวกับประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกดังนี้ 1. ทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เพราะเวลาที่เราออกกำลังกาย โดยเฉพาะการเต้นแอโรบิก จะเป็นการออกกำลังกายเกือบจะทุกสัดส่วนของร่างกาย ต้องเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา เมื่อเคลื่อนไหวร่างกาย หัวใจจะสูบฉีดเลือด ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ช่วยเพิ่มเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ลดอัตราการเต้นของหัวใจเมื่ออยู่ในภาวะการออกกำลัง ทำให้ร่างกายไม่อยู่ในภาวะเหนื่อยง่ายนั่นเอง 2. ระบบหายใจดีขึ้น เนื่องจากในขณะที่เราออกกำลังกายทำให้หายใจได้ลึกขึ้น ปอดมีการรับออกซิเจนมากกว่าปกติ ร่างกายก็สามารถรับออกซิเจนได้มากขึ้น ทำให้การไหลเวียนของอากาศในปอดทำงานได้ดี การแลกเปลี่ยนก๊าซภายในร่างกายก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย 3. ระบบเคมีในเลือดดีขึ้น การออกกำลังกายเป็นการเผาผลาญไขมัน เมื่อไขมันในร่างกายถูกใช้ไป เลือดของเราก็จะเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทำให้ปริมาณไขมันในเลือด หรือคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ลดลง แถมยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน เพิ่ม HDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวดีที่ร่างกายต้องการมาก ที่จะเพิ่มได้ด้วยการออกกำลังกายเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวช่วยลดการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ลดน้ำตาลส่วนเกิน สามารถป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยนะ 4. เข้านอนง่าย หลับสบายตลอดคืน การออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกเป็นประจำ ช่วยทำให้หลับง่าย หลับสบายตลอดคืน โดยการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิภายในมากขึ้น และจะค่อยๆเย็นขึ้นเมื่อได้พักผ่อน ทำให้เวลานอนหลับรู้สึกผ่อนคลาย สบายกาย และหลับลึกมากกว่าวันที่ไม่ได้ออกกำลังกาย อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นฟื้นฟูระบบต่างๆภายในร่างกาย ระหว่างการนอนหลับพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้น 5. ช่วยเรื่องระบบประสาทและจิตใจ การออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกสามารถลดความเครียดได้ดี เพราะว่าการออกกำลังกายนั้นจะทำให้ใจจดจ่อกับการเต้น เวลาเหงื่อออกจนถึงระดับหนึ่ง ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินจากสมอง ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสบาย รู้สึกปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น 6. ซ่อมแซมการทำงานของสมอง พร้อมเสริมความจำให้แม่นยำ การออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก สามารถช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง พร้อมปกป้องระบบความจำให้สามารถทำงานได้เป็นปกติ เนื่องจากการออกกำลังกายเป็นวิธีที่สามารถช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมน ที่ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของเซลล์สมองได้ และยังช่วยให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ และทำให้มีสมาธิดียิ่งขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยชน์จากการออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก ซึ่งเป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน แต่ได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมหันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะๆ เพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ